สูตรทำกุ้งทอดเกลืออร่อยๆค่ะ เรามาดูส่วนผสมกันก่อนค่ะว่ามีอะไรบ้าง ก่อนอื่นเตรียมกุ้ง หนึ่งกิโลกรัมค่ะ เตรียมน้ำตาลทราย หนึ่งช้อนชา เตรียมผงปรุงรส หนึ่งช้อนชา เตรียมน้ำมันหอย หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะ เตรียมซอสปรุงรส หนึ่งช้อนชา เตรียมพริกไทยป่น ครึ่งช้อนชา เตรียมน้ำสะอาดครึ่งถ้วยค่ะ และเตรียมน้ำมันสำหรับทอด หนึ่งขวด เมื่อเตรียมของทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาเริ่มทำกุ้งทอดเกลืออร่อยๆกันค่ะ ก่อนอื่นในส่วนของกุ้งให้ผ่าหลังกุ้งและเอาเส้นดำออกค่ะ หลังจากนั้นทำความสะอาดกุ้ง ล้างสักสองน้ำนะคะ และผึ่งกุ้งให้สะเด็ดน้ำพักไว้ก่อนค่ะ หลังจากนั้นหันมายกกระทะขึ้นตั้งไฟและใส่น้ำมันลงไปค่ะ รอให้น้ำมันร้อนก่อน เมื่อน้ำมันร้อนได้ที่แล้ว ใส่กุ้งที่เตรียมไว้ลงไปทอดในกระทะให้สุกค่ะ แต่ว่าอย่าทอดนานนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เนื้อกุ้งแข็ง ให้สังเกตดูว่าพอกุ้งเปลี่ยนสีทอดได้ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง นาทีให้ตักกุ้งขึ้นมาค่ะ เอาน้ำมันที่ทอดกุ้งเทใส่ถ้วยไว้ แต่ว่าให้เหลือน้ำมันที่ทอดกุ้งเนี่ยไว้ในกระทะสักหน่อย แล้วเราใส่น้ำตาลทราย ใส่ผงปรุงรส ใส่ซอสน้ำมันหอย ใส่ซอสปรุงรส ใส่พริกไทยป่น และใส่น้ำเปล่า เปิดไฟค่ะ เคี่ยวโดยไฟอ่อนๆ ชิมรสชาติให้ถูกใจขาดเหลืออะไรใส่เพิ่มได้ค่ะ เมื่อชิมรสชาติถูกใจแล้วนำกุ้งที่เราพักไว้ เทใส่ลงไปในกระทะ และใช้ตะหลิวผัดคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ปิดเตาไฟตักกุ้งใส่จาน เป็นอันว่าเมนูนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จะเสิร์ฟพร้อมกับข้าวสวยหรือว่าจะกินเล่นเปล่าๆก็อร่อยแน่นอนค่ะ ถ้าชอบเมนูนี้แม่ครัวฝากทุกคนกดไลค์กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ สูตรอาหารใหม่ๆ ขอบคุณล่วงหน้านะคะ